ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ มาดูพัดลมไอเย็นยอดนิยมกันประกัน สอง ปีนะครับ ซึ่งเป็นพัดลมที่ยอดขายสูงมากนะครับ ยี่ห้อ Meier เป็นสินค้าจีน รุ่น เอ็ม อี เจ็ดสองศูนย์ นะครับ คุณสมบัติก็ตามนี้ใช้ใบพัดแบบเทอร์โบก็คือแบบหมุนนะครับ ไม่ใช่ใบพัดแบบพัดลมตั้งโต๊ะนะ เป็นแบบกลมๆนะครับ ให้ความรู้สึกเงียบช่องระบายอากาศใหญ่ประหยัดพลังงาน ลูกล้อมีความยืดหยุ่นคล่องตัว ใบพัดมุมกว้างนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้ก็เป็นผู้ผลิตในประเทศไทยนะครับ ผู้จัดจำหน่ายก็ตามนี้ ผมรู้สึกว่าต้องการพัดลมไอเย็น หลังจากที่หาข้อมูลในร้านค้าออนไลน์ก็มีอยู่หลายรุ่นนะครับ มีราคาถูกราคาแพงเต็มไปหมดเลย ตัวนี้ก็เป็นตัวราคาถูกสุดเลยที่รู้สึกว่ายอดขายเยอะคนซื้อเยอะมากนะครับ ก็เลยสั่งมาใช้งานเอามารีวิวด้วยนะครับ มีใบรับประกันให้ด้วยนะครับ ใบรับประกันสามารถเขียนไปยังบริษัทผู้ผลิตได้เลยประกัน สอง ปี แล้วก็มีคู่มือนะครับ คู่มือตัวนี้เป็นคู่มือภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะ ค่อนข้างดูดีเลยนะครับส่วนประกอบแล้วก็วิธีการใช้งานชัดเจนเยอะมากละเอียดยิบเลย ถือว่าทำได้ดีครับ มีล้อมาให้ สี่ ล้อ ตัวเครื่องเล็กๆเองนะครับ สังเกตเทียบกับมือผม แล้วก็เทียบกับเครื่องฟอกอากาศ ผมเคยรีวิวเครื่องฟอกอากาศ เอ เจ ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างเท่ากันเลย ด้านข้างมีที่ใส่มือเวลาหิ้วด้วย เราจะต้องใส่ล้อด้วยนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับ ตัวนี้ปรับมือนะ ปรับขึ้นลงเนี่ยต้องปรับมือ ส่วนสายซ้ายขวาเนี่ยเขาจะมีปุ่มอยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มสวิงสายซ้ายขวา ปิดเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปั๊มน้ำเพื่อปั๊มน้ำเย็นขึ้นมานั่นเอง ปกติแล้วตัวนี้จะมีที่ใส่น้ำอยู่ข้างล่าง แปด ลิตรนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้ใส่น้ำเย็นเข้าไปเลย หรือใส่น้ำแข็งด้านบนแล้วก็ราดน้ำลงไปเพื่อให้น้ำด้านล่างเย็นในตัวเลยก็ได้นะครับ มีที่สอดมืออีกด้านหนึ่งสองด้านเลยนะครับ สำหรับด้านบนบริเวณนี้ก็จะเป็นที่ใส่น้ำเย็นนะครับ เราสามารถใส่น้ำเย็นลงไปตรงนี้ได้เลย เพื่อที่จะให้เขาลงไปด้านล่างผ่านไส้กรองนั่นแหละครับ พอลงไปตรงนี้เนี่ยเขาก็จะไปผ่านไส้กรองซึ่งอยู่ด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นไส้กรองกระจายความเย็นนะครับ ตัวนี้เป็นเจลสำหรับเจลตัวนี้ที่ให้มาก็ใส่น้ำบริเวณแม็กตรงนี้นะครับ ห้ามใส่เกินไปกว่านี้ เพราะว่าเวลาที่เราแช่เย็นเนี่ยมันขยายตัวแล้วมันจะแตกนะครับ ผมเคยใช้แบบนี้แล้วบริเวณฝาจุกอะไรพวกนี้แตกหมดเลยเนื่องจากใส่น้ำเยอะเกินไป ตัวนี้ก็จะมีขีดบอกอยู่ว่า max ตรงไหนเนี่ยครับ ตรง max ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องใส่จนเต็ม ใส่น้ำเปล่าลงไปนี่แหละนะครับ แล้วก็แช่เย็น ตัวนี้ปกติแล้วก็จะอยู่ได้ประมาณไม่เกินหกชั่วโมงนะครับ ถ้าร้อนจริงๆเนี่ยก็อยู่ได้แค่สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนี้ก็หมดแล้วครับ ความเย็นหายหมดนะครับ แนะนำว่าใส่น้ำแข็งหรือหาเจลอย่างอื่นมาสลับเร็วๆ เช่นเจลเย็นเวลาที่เราพกพาอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ ด้านหลังบริเวณนี้จะมีข้อความเขียนไว้ด้วยนะครับ เป็นยี่ห้อ Meier ชนิดพัดลมไอเย็นรุ่นนะครับ แล้วก็ แรงดันไฟฟ้ากำลังไฟฟ้าที่ใช้ หกสิบ วัตต์ นะครับ ส่วนบริเวณนี้เป็นไส้กรองกระจายความเย็น ให้น้ำผ่านนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็งัดได้เลย งัดซ้ายงัดขวาออกได้เลยนะครับ พอเปิดมาก็จะเห็นแผงรังผึ้ง ซึ่งตรงนี้เป็นกระดาษนะ เวลาน้ำผ่านเนี่ยกระดาษพวกนี้จะเปียก พอกระดาษเปียกแล้ว ลมผ่านเข้าไป ลมจะพัดพาไอเย็นที่อยู่ในนี้นะครับ ที่เป็นน้ำเย็นนะ ผ่านทะลุเข้าไปข้างในแล้วออกไปด้านหน้า ตรงนี้อยู่ด้านหลังนะครับ บริเวณนี้เป็นตะแกรงเพื่อให้น้ำไหลลงไปด้านล่างนะครับ ไม่ให้น้ำเข้าไปข้างใน มันจะมีความลาดเอียงอยู่นิดนึงเนี่ยครับ เอียงอยู่นิดหน่อยนะครับ ฉะนั้นลมที่ผ่านเข้าไปก็จะผ่านไส้กรองตัวนี้ เป็นแผงรังผึ้งตัวนี้ ผ่านน้ำนั่นเอง น้ำเย็นกระจายความเย็นให้อากาศแล้วก็ผ่านออกไปนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการความเย็นเท่าไหร่ คุณก็ไม่ต้องใส่น้ำเย็นก็ได้นะครับ คุณก็ใช้เป็นพัดลมก็เพียงพอแล้วนะครับ สำหรับบริเวณนี้เป็นจุกปล่อยน้ำ ปกติแล้วคุณก็เอาเจลเย็นมาใส่ตรงนี้ เทน้ำราดลงไปตรงนี้ให้น้ำไหลลงไปข้างล่างนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ ด้านล่างตรงนี้เป็นจุกปล่อยน้ำ กรณีที่คุณจะปล่อยน้ำออกนะครับ คุณก็ดึงจุกออกแค่นั้นเอง ดึงแรงๆนะครับ จุกตรงนี้เป็นจุกยาง ก็จะสามารถระบายน้ำออกได้นะครับ พอจะใส่ก็ดันแรงๆเข้าไปแค่นั้นเอง ก็ดันเข้าไปแล้วสุดแล้วนะครับ บริเวณด้านล่างจะมีที่ใส่ล้อ ตรงนี้ใส่ล้อก็ได้ ไม่ใส่ล้อก็ได้ ใส่ล้อก็จะทำให้เราเลื่อนง่ายเท่านั้นเองนะครับ จริงๆไม่จำเป็นเลย สายไฟที่ให้มายาวหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็เป็นหัวกลมสองขา ตัวนี้ก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปครับ การใช้งานก็ง่ายๆครับ เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็คุณสามารถที่จะเปิดพัดลมได้อยู่แล้ว เปิดเบอร์หนึ่งนะครับ ก็จะเห็นการส่ายนะครับ จะส่ายซ้ายขวาแล้วก็สามารถดัดตรงนี้ได้ เสียงดังพอสมควรเลยนะ เบอร์สองครับ โอ้โห ลมแรงมากนะครับ เบอร์สาม ลมแรงเท่าพัดลมตั้งโต๊ะเลยนะครับ สามารถส่ายได้ปกติ เนื่องจากว่าข้างในเนี่ยเป็นพัดลม blower ก็คือพัดลมคล้ายๆพัดลมแอร์ครับ ส่วน cooler ตรงนี้ก็คือปั๊มน้ำอยู่ด้านล่างอยู่ด้านในเพื่อปั๊มน้ำขึ้นมาบริเวณนี้ เวลาที่เขาปั๊มน้ำนะครับ เขาจะปั๊มน้ำขึ้นมาบริเวณนี้ เพื่อที่จะให้มันนองอยู่ตรงนี้ แล้วก็ละลายความเย็นออกไปจากพวกเจลเย็นเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็น้ำก็จะไหลลงไปด้านล่างตรงนี้ หลักการคือเท่านี้ครับ ปกติแล้วน้ำขึ้นมาตรงนี้ ละลายได้ความเย็นตรงนี้ แล้วก็ไหลลงมาตรงนี้ ช้าๆนะครับ เป็นการถ่ายเทระหว่างน้ำด้านล่างกับด้านบนนะครับ บริเวณด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นระดับน้ำ คุณสามารถใส่น้ำถึงระดับไฮตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเขาไม่มีช่องให้ใส่น้ำแข็งตรงนี้นะนะครับ ตรงนี้เป็นระดับน้ำก็จริง ผมแปลกใจตรงที่ว่าน่าจะทำลิ้นชักให้ดึงออกมาใส่น้ำแข็งบริเวณด้านล่างด้วยสักนิดหนึ่งก็น่าจะดี แต่ตรงนี้เขาปิดสนิทเลย เป็นแค่ระบบหมุนเวียนน้ำเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นปัญหากับการล้างในภายหลัง ถ้าเกิดว่ามีตะไคร่น้ำหรือมีความสกปรกอยู่ด้านในเนี่ยแหละเป็นปัญหาทีหลังว่าเราจะล้างตรงนั้นได้ยังไง เดี๋ยวผมคงจะต้องหาวิธีทีนึง ซึ่งจะต้องทำเป็นคลิปมาแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับ วิธีใส่ล้อนะครับ ก็แค่ดันเข้าไปแรงๆ เนื่องจากว่าไม่ได้มีเกลียวอะไรนะครับ ดันเข้าไปแรงๆแค่นี้เอง แค่นี้สุดแล้วนะครับ ก็เพียงพอแล้วใช้งานได้นะครับ ในการเริ่มต้นใช้งานนะครับ คุณจะใช้เจลอะไรก็ได้ ผมมีเจลเวลาเดินทางก็ใช้อันนี้นะครับ ยังไม่ได้แช่เจลที่มากับเครื่อง ก็เลยขออนุญาตใช้แบบนี้ก่อนนะครับ คุณสามารถที่จะเทน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ระวังด้วยนะ ระวังหก ระวังอะไรพวกนี้ด้วยพอเราเทน้ำลงไปข้างบนนะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าบริเวณที่เป็นตะข่ายพวกเนี้ยจะซึมซับความเย็นซึมซับน้ำลงไปด้วย เพื่อที่จะรอถ่ายเทให้อากาศที่ผ่านนะครับ ตัวนี้หลักการง่ายๆเท่านั้นเอง โดยที่น้ำที่ลงไปตรงเนี้ยถ้าเป็นน้ำเย็นได้จะดีมาก หรือถ้าเป็นตอนแรกเลย คุณเอาน้ำแข็งนี่แหละมาวางนะครับ น้ำแข็งเยอะๆเลยนะ แล้วเทน้ำลงไปเพื่อให้น้ำที่ลงไปด้านล่างมันเย็นนะครับเนื่องจากผมยังไม่ได้แช่เจลเย็นชุดนี้นะครับ ก็เลยใช้เจลเย็นที่ผมมี ผมใช้เจลเย็นทั่วไปสำหรับการเดินทางนะครับ ตัวนี้ก็เอามาแทนที่ได้ ผมเติมน้ำลงไปค่อนข้างเยอะแล้ว ลงมาดูข้างล่างนะครับ ผมเติมน้ำลงไปประมาณครึ่งนึง ตัวนี้ ระดับน้ำถือว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับ ปั๊มน้ำทำงานได้ ตอนนี้ลมออกมาก็เย็นๆนะครับ การเปิดตอนนี้ผมเปิดสวิงอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดเบอร์หนึ่งเบาๆ เปิดคูลด้วย การเปิดคูลคือการเปิดปั๊มน้ำเพื่อให้น้ำผ่านขึ้นมาด้านบนนะครับ น้ำจากด้านล่างถูกปั๊มขึ้นมา ถามว่าปั๊มมาตรงไหน ปั๊มมาตรงนี้ครับ ปั๊มมาบริเวณเนี่ยครับ เพื่อที่จะปั๊มมาละลายเจลพวกนี้ แล้วก็แลกเปลี่ยนเอาความเย็นจากเจลหล่นลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไหลลงมาบริเวณนี้ไหลลงไปด้านล่างนะครับ แล้วน้ำก็วิ่งลงมาผ่านตรงเนี้ยเนี่ยน้ำลงมาเรื่อยๆผ่านลงไปทางด้านล่างนะครับ แล้วลมมาผ่านกรองตรงนี้ออกไปทีหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นลมที่ผ่านเข้าไปครับ น้ำตรงนี้ยังไม่เย็นนะ ถ้าเจลแค่สองขวดเนี่ยผมว่ายังก็ไม่พอนะครับ ควรจะต้องเป็นน้ำแข็งเติมลงไปก่อนแล้วเอาน้ำราดนะครับ น้ำบริเวณด้านล่างเนี่ยควรจะเย็นด้วย ตอนนี้มันไม่เย็นน้ำมันเยอะนะครับ ถ้าใส่น้ำเต็มๆแปดลิตรเนี่ยผมว่ายังไงเจลเย็นสองขวดก็ไม่พอครับไม่มีทางพอแน่ๆนะครับ ควรจะต้องเป็นน้ำเย็นด้วยซ้ำไป คิดว่าอาจจะเจลเย็นมากกว่าสองขวดก็ได้นะครับ ลองมาดูด้านหน้าครับโอ้ตอนนี้ลมออกมาเย็นๆนะ เนื่องจากว่าการถ่ายเทความเย็นได้ผลนะครับ ตอนนี้ก็ลมที่ออกมาค่อนข้างเย็นเลย แต่ไม่มากครับ ไม่เท่าแอร์หรอก ยังไงก็มีทางเท่านะครับ แต่ก็ได้ความเย็นออกมาสบายๆ กรณีที่เราอยู่บ้านร้อนๆ อยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยครับ ก็น่าจะได้ความเย็นจากตรงนี้ ใส่ไปใส่มานะครับ ยิ่งถ้าเรามีน้ำแข็งเยอะๆเนี่ย เอาน้ำแข็งมาใส่แทนเลยนะครับ น่าจะได้ผล ก็โอเคครับ ใช้งานได้ หลายๆคนบอกว่าเย็น ผมก็รู้สึกว่าเย็นทั้งๆที่รู้สึกว่ามันยังไม่เต็มนะครับ จริงๆน่าจะเป็นน้ำเย็นได้มากกว่านี้ ผมยังเตรียมพร้อมไม่มาก ถ้าเป็นไปได้เนี่ยหาน้ำแข็งมาละลายลงไปเลยตอนแรกผมเทน้ำเปล่าลง ซึ่งผมเทน้ำเปล่าลงประมาณสี่ลิตรนะครับ ไม่ถึงด้วย ประมาณสามลิตรกว่าๆนะครับ ก็ได้ประมาณนี้รู้สึกไอเย็นออกมาโอเคเลยเนี่ยครับ จริงๆรุ่นนี้ของเขาเนี่ยมีแบบรีโมทด้วยนะ ถ้าเป็นรีโมทเนี่ยสามารถตั้งเวลาได้ หนึ่งถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ผมซื้อแบบเป็นปุ่มมาก็เพียงพอกับการใช้งานนะ โอเคเลยยืนยันนะครับ สามารถใช้งานได้ดี เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูวิธีการ ถอดล้างนะครับ ผมจะลองถอดล้างด้านล่างเนี่ย กรณีที่ใช้ไปสมมุติว่าใช้ไปหลายเดือน แล้วด้านล่างเป็นตะไคร่น้ำจริงๆเราไม่รู้หรอกว่าสกปรกหรือเปล่านะครับ แต่จากการประมาณเนี่ยปกติแล้วใช้งานอย่างต่อเนื่อง ผมว่าไม่ถึง สองสาม เดือนนะครับ ถ้าบางทีเราไม่ได้เปิดเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ย มันจะมีตะไคร่น้ำแน่ๆ บางทีอาจจะสกปรกด้วย ดูอย่างแอร์เป็นต้นนะครับ ถ้าแอร์เนี่ยก็ควรจะต้องล้างบ่อยๆ ปกติแล้วถ้าหกเดือนเนี่ยผมมองว่าพัดลมไอเย็นก็ควรจะต้องล้างเหมือนกันนะครับ ผมยังหาวิธีถอดไม่เจอเลยว่าจะถอดตรงไหน แต่คิดว่าน่าจะต้องถอดแผงหลังออก หรือแผงหน้าทั้งเซตนี่เลยครับ เนี่ยผมเดานะ ผมคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะต้องถอดตรงนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะดึงทั้งแผงเนี่ยออก แล้วก็ ดูด้านในข้างล่างตรงนี้ รวมถึงเปลี่ยนปั๊มน้ำด้วย กรณีที่ปั๊มน้ำเสียปั๊มน้ำไม่ขึ้นนะครับ ผมเคยเจอกับรุ่นก่อนที่ผมใช้ เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ แล้วปั๊มน้ำเสียจำเป็นต้องเปลี่ยนเอง ดี ไอ วาย เองหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีการแลกเปลี่ยนความเย็นลงไปน้ำยังไม่เย็นเท่าไหร่นะ ถ้าน้ำเย็นมากๆผมมองว่าอากาศที่ออกมาจากพัดลมไอเย็นน่าจะเย็นได้มากกว่านี้นะครับ ก็โอเค เอาสินค้าดีๆที่เป็นตัวเลือกมาฝากนะครับสำหรับตัวนี้ผมก็มองว่าราคาไม่ถึงพันบาทเนี่ยคุ้มเย็นแล้วครับ ตอนนี้ใช้งานได้ดีนะครับ เบอร์หนึ่งเอง ถ้าเป็นเบอร์สามเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะโอเค โอ้ ก็ยังเย็นอยู่นะครับ ลมที่ผ่านมาใช้ได้เลย แต่จริงๆแล้วเบอร์หนึ่งก็พอครับ เบอร์สามมันเสียงดังนะครับ ก็เอาสินค้าดีๆมารีวิวให้ชมนะครับ ใช้งานจริงทดสอบจริง ค่อนข้างโอเคกับการใช้งานประมาณ หกสิบ วัตต์ มาดูเรื่องของการวัดไฟสักนิดนะครับ ตอนนี้ผมเปิดที่เบอร์หนึ่งนะ ส่วนตัวนี้วัดไฟได้ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ไม่ถึง หกสิบ วัตต์ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นเบอร์สองนะ ก็อยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์นะครับ พอเปลี่ยนเป็นเบอร์สาม ก็อยู่ที่ หกสิบ วัตต์นะครับ พลังงานขั้นต่ำสุดที่เขากินก็คืออยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า วัตต์กับเบอร์หนึ่งนะครับ ก็เทียบเท่ากับพัดลมตั้งโต๊ะหนึ่งตัวเท่านั้นเองนะครับ พัดลมตั้งโต๊ะหนึ่งตัวก็ประมาณนี้ แต่ตรงนี้ได้ความเย็นด้วย ก็โอเคครับ สินค้าดูดี น่าใช้ประกัน สอง ปี คิดว่าน่าจะได้มาตรฐานมีคุณภาพนะครับ ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาถอดประกอบให้ชม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ